ยังไม่ถึงที่หมาย งามหลายไหมคะ อิหยังเกาะอู่จอดเรือ Ulladulla โอ้โห ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย น้ำใสใสค่ะ อยู่ข้างถนนเลยนะคะ <laughs> จอดรถข้างถนนแล้วก็ย่างมา ยังไม่ถึงที่หมายน่าจะประมาณ ไม่ถึงชั่วโมงก็จะถึงแล้วค่ะ อู้ยน้ำใสคัก น้ำใสมาก อยากมีเรือสักลำ ความสวยงามของภูมิประเทศของออสเตรเลีย สวยงามหลายเนาะค่ะ มุมโน้นก็จะมองเห็นนกกระทุง นกกระทุงกับนกนางนวล เต็มเลยค่ะ